ກາບສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເຈົ້າພີ່ນ້ອງ ຍາມແລງໆເນາະ. ຕອນນີ້ສາວໝີມາເລາະຕະຫຼາດຄອງຖົມ ມາຮອດຕະຫຼາດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ຫາຄົນຫຼາຍໆພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າໃກ້ຮອດປີໃໝ່ແລ້ວ ໃກ້ຮອດມື້ອັນສະຫຼອງເຄົາດາວແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຄົນກະມາຊື້ກັບເຂົ້າກັບນ້ຳເນາະ ເພາະວ່າມື້ນີ້ກະອັນນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບບວ່າຍາດຕ່າງຈັງຫວັດເນາະ ກັບມາບ້ານມາຢາມຄອບຄົວ ເພິ່ນກໍມາຊື້ກັບເຂົ້າກັບປາ. ສາທຸພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາຫານທະເລກໍຄົນເຕັມເລີຍ. ຄົນລຸມອາຫານທະເລ. ຫຼັງຈາກສາວໝີກັບມາແຕ່ເຊໂນເນາະພີ່ນ້ອງ ກະມື້ນີ້ຖືກມື້ຄອງຖົມພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຄອງຖົມຢູ່ທ້າຍເມືອງເນາະ ກໍເລີຍຊິມາຫາຊື້ກັບເຂົ້າ ກໍເລີຍມາເບິ່ງບັນຍາກາດຄົນໃນຕະຫຼາດພີ່ນ້ອງ ຊິຫຼາຍສ່ຳໃດເນາະ. ກ່ອນເຂົ້າຕະຫຼາດກໍຊິແວ່ເບິ່ງອາຫານທະເລກ່ອນແປັບໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ຄົນລຸມເຕັມເລີຍ. ຫອຍແຄງ ຫອຍແຄງໂລລະ 120 ພີ່ນ້ອງ. ຕົວໃຫຍ່ນີ້ 200 ແລ້ວກະ 160 120 ແລ້ວກະໂລລະ 100 ຕາມໄຊເລີຍ. ໂລລະ 160 ກໍພໍກິນໄດ້ພີ່ນ້ອງ ໂຕໃຫຍ່ເນາະ. ມີກຸ້ງສົດດ້ວຍ ກຸ້ງສົດກາລະສິນ ໂລລະ 380. ປູ ກຸ້ງ. ແມງກະພຸນ 280 ກຸ້ງ. 280 350.
ผมก็ตะโกนถาม ไม่มี โอเค เดี๋ยวผมตัดใหม่ ใจกันใช่ไหม
พี่น้องมาเบิ่งผลไม้ ส้ม ส้มสายน้ำผึ้ง แล้วก็มะพร้าวลูกละ20 บาท มะพร้าวเผาพี่น้อง องุ่น ป้าพี่น้องยามนี้ยังมีมังคุดหลงเหลืออยู่เนาะ แล้วก็ส้ม ส้มจีน คนหลายแฮงพี่น้อง ร้านอาหารทะเลเต็มเลย คนมาเลาะตลาดกันหลายพี่น้อง ปลานิลตัวใหญ่ขนาดเลย ใหญ่และอ้วนมาก ผัก กระเจี๊ยบเขียว หูหมูพี่น้อง หูหมูอบ ขนมครก
อะไรนะ
ผลไม้ ออนซอนผลไม้พี่น้อง
ผลไม้นะครับ
คนรุมร้านขายหมู หมูร้านนี้ขายดีพี่น้อง ต้มแซ่บ ก้อยต้มพี่น้อง เนื้อสด เนื้อสด โอ้โห มีแต่แนวขายดีพี่น้องเอ้ย คนมาเลาะตลาดแบบหนาแน่นขนาด มะขามหวาน โลละ 140 พี่น้อง มะขาม 120 ส้มตำปลาเผา
ได้ ถามได้จ้า สุกใหม่ๆ เด้อ
ราดหน้า หมี่กรอบ ราดหน้าหมี่กรอบ กระบอกคั่ว ไข่นึ่ง ไข่ลูก
ได้จ้ะ ได้ ได้
<laughs>
เอาไหมเดี๋ยวคะ
เผือกนึ่ง ปลาช่อน อันนี้มันเชื่อม มันต้นเชื่อมกับมันต้นนึ่ง จ้า แตงโม
กินจะสิ
นู่นน่ะลูกไปพาน้องไปเตะบอลอยู่สนาม กดดัน
ปลาทู ปลาทูมันตัวใหญ่ขนาดเลย 80 บาท
สามเข่ง
โอ้ เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย ปลาก็ได้
พอดี
ลูกชิ้นปิ้ง
ชิปอน
ลูกชิ้นปิ้ง ข้าวเหนียวปิ้ง
เพราะว่าไม่ได้เดินกลับมาแล้วค่ะ
ปลาช่อน ปลาดุก ปลาพี่น้อง ปลาส้มขายดีขนาดเลย ปลาส้มศรีสงคราม ปิ้งแซ่บพี่น้องเอ้ย แม่ ขนาดแม่ว่าเพิ่นยังมักเลย ปลาส้มโต ปิ้งข้าวเหนียวจ้ำแซ่บ
เราไปเลือก เราเป็นเด็กเราไม่ได้ เราบอกว่า
โอ้โห เป็ดตัวใหญ่มาก เป็ด 660 440 ผักหอมพี่น้อง 20ได้บักหลายๆ ไปคั้นส้มได้เนาะ กะหล่ำ กะหล่ำหัวใหญ่มาก พี่น้องเอ้ย กะหล่ำยามนี้งามขนาดเลย กะหล่ำนครพนม คะน้าก็งาม
100นะอลีเดอร์ไปบ่ยังมืด
ป๊าด กะหล่ำ
กันนี่แหละ บัวก่อนอ่ะ
กะหล่ำผัดน้ำปลาเนาะ
ครับ
หัวละ 20 บาทเนาะ โอ้ เอาหัวหนึ่งก่อน เอากะหล่ำหัวหนึ่งจ้ะ หัวละ 20 บาท
ร้อยเลยจ้า
โลละ 20 บาท
5 โล 100 4 โล 100 เลยจ้า
5 โล 100 4 โล 100
ได้แกงทำไม
ข้าวเหนียวปิ้ง พี่น้อง ข้าวเหนียวปิ้ง เผือกบ่จ๊ะ
ใช่ เผือกค่ะ
จ้ะ เอาอันละจักบาท
อันละ 10 บาทจ้ะ
เอาสองอัน เอ้ย เอาอันหนึ่ง เอาอันหนึ่งจ้ะ
เอาอันหนึ่งเหรอ
จ้ะ เอาอันหนึ่ง
บอกจริงคือ
กล้วยเล็บมือนาง ป้า ตั๊กแตน ตั๊กแตนแมงซอน
พ่อเดินมองนะ พ่อไม่ซื้อ พ่อเดินมอง มองเลย พ่อหนูอยากกินตั๊กแตนอ่ะ แต่ว่าหนูไม่กล้าทำมัน
เอาไปใส่ช่องฟรีซไว้จัก 20 นาทีครับ แล้วก็มาเฮ็ดกิน
ตอนกินนี่มัน
ฉันไม่อยาก
ผักชีพี่น้องหอมขนาดเลย 10 บาท พี่น้อง 10 บาท เอาไปตำแจ่วมะกอก โอ้โห เอาอันนึงจ้ะ ตำแจ่วมะกอก พี่น้อง จ้ำกับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ หน่อยแซ่บ
ป๊าด พี่น้อง หวีละ 120 กล้วยหอมทอง
มี 90 มี 100 มีสามแถวเลยครับ กล้วยหอมทองครับ หอมหวาน
สวยมาก
เปรี้ยว พรุ่งนี้จะเหลืองทั้งหวีเลยนะครับ เพราะว่ากล้วยมาช้า
สมบูรณ์มาก
ปกติวันนี้ต้องเหลือง กล้วยมาช้าไปวันนี้ พรุ่งนี้จะเหลืองทั้งหวี
กล้วยหอมทองสุกแล้วเป็นสีเหลืองทอง พุทรา พุทรานมสด เกี๊ยว เกี๊ยวต้ม มะขาม พี่น้องเอ๋ย ร้านกับข้าวคนลุม กับข้าวคนลุม <laughs> ขายดีขนาดเลย
โอ้ ถุง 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 ครับ กัน
ส้มผัก
ส้มผัก
ส้มตีนวัว
ครับ
ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำเนี่ย ใจเย็น
แกงมังมี่ <laughs> แล้วมีนึ่งดอกแคนำพี่น้อง นึ่งดอกแค มีซุปมังมี่ แกงมังมี่ มีป่น
50 60 70 80 บาทครับ แม่นบ่ นี่ ได้บ่ 20 บาทนี่ ถุงมาใส่ นี่นำเนาะ ตัวนี้แปะ อันนั้นยังเท่านี้เหรอวะ 60 บาทครับ ขอบคุณมากๆ เด้อ ให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย
ลูกชายบ่ยาย เออ มาสวย
ซุปมะเขือ
ปูจ๋า ปูจ๋า ปูจ๋าบ้านเฮา บ่แม่นปูจ๋าทะเล แล้วแกงไม้ให้เพิ่นก่อน แม่ แกงไม้
ปูยัดไส้ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้
โอ้ย ซื้อไว้ ลูกไปเนาะ
ตอนนี้สามีก็เลาะออกมาแล้วพี่น้อง ได้ผักชี ได้กะหล่ำพี่น้องเอ้ย แล้วก็ได้มันเชื่อม โอ้ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้คนหลายแฮงมื้อนี้ คนเต็มตลาดเลย ใกล้สิหยุดปีใหม่แล้ว จักหน่อยก็ คนขายก็สิบ่ค่อยหลายแล้วพี่น้อง
นายกเหล่ากาชาดนะคะ เพิ่นจะมามอบ
ละมุด
เพิ่นจะมามอบของเด็กแทนหญิง แล้วทีนี้
บัดนี้สามีก็สิเลาะออกเมือแล้วพี่น้อง พี่น้องเบิ่งรถ รถเยอะมาก ค่อยไปค่อยมาพี่น้อง รถหลายแฮงช่วงนี้ แฮงค่ำแฮงหลาย ร้านหมูกระทะพี่น้อง